เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ แท็กนะครับ ไปแล้วข้างหนึ่ง ดีแต่ ขึ้นมาหอดพอดีนะครับ เขาบ้านได้ปล่อยครับ แล้วก็ข้างนี้ก็น่าบ่น่าสิรอดครับพี่น้องครับ เพราะว่า อายุกับ เข้าปีที่สามซ้ำกันนะครับสองเซนนี่ เรียบร้อยครับ จบเกม เดี๋ยวผมสิไปหาซื้อ แท็กนะครับ มาใส่บริการ ร้านเฮียยันเทือครับพี่น้องครับ นี่ ได้ของแถมครับนี่สองอันครับ แล้วก็เจ้เพิ่นยังบ่พอใจครับสำนี้แถมน็อตให้อีกครับ
มันจักหูมันจะโตเหรอ
มันจะอัน หกหู แถมน็อตให้พร้อมมานี่
เดี๋ยว โทรศัพท์
โอ้ย
แบบนี้เรา
ไม่ปัญหาเดียวเลยนะครับ
ครับมาหอนแล้วครับพี่น้องครับ คือเก่าครับมานี่ก็ได้
อีกคือเก่านั่นแหละครับ
ฝีมือใช่น้อยเลยตัวนี้ฮะ
มัด มัดเงินไป ค่อนข้างสิหลายหมื่นเนื้อเนี่ย เอ่อเปลี่ยน เทื่อเดียวสองเส้นไปเลยครับสำหรับชายน้อยนะครับ
มีเงินครับมีเงิน
บ่ได้เปลี่ยนแบบ เทื่อละขางนะครับเดี๋ยวมันสิบ่ทอกัน เปลี่ยนเทื่อเดียวไปเลยนะครับเทื่อละสองเส้น ตัวนี้ก็ แค่ สองเส้นนี่ก็แค่บ่กี่หมื่นครับพี่น้องครับ สบายสบายครับ
แต่งเมียให้บอก
สบายสบายครับนี่ทีมงานชายน้อย หลายคนครับ อ่าท่านนั้นเป็นยังไงล่ะแกขี้ตมออก หมดแล้วบ่นี่ อืม นี่ผลงานผู้ใดครับนี่
ของงานใส่น้อยครับผม
ผลงานใช้น้อยนะครับนะ
ชายน้อยเฮ็ดขาดแบบนี้บ่
โอ้ย
สิไปคาดได้คิดตัวเนี่ยประกองอย่างเดียวแหละ
ขับรถจังซี่เศร้าเลยฮะนะ
นี่ก็แค่ ชายปลอมนี่เป็นนอนทับยังมาเนาะนี่เนาะบัดนี้
ครับหนังสือพิมพ์
ขึ้นไล่แนวนี้
นั่นเท่ากี่ตมนี่ละดีแล้วมันอยู่ในเดินนี่
ตอนที่ขึ้นมาที่บ่
ขึ้นมาวันฮอดลานฮอดแย่งครับ
ครับพี่น้อง
เอาค่านี้เลย เออ คือของอย่างรถยนต์อย่างจักรยาน
คู่ละสองร้อยเนาะ
เอาเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวสิ เปลี่ยนแท็กเลยครับ แท็กแท็กเอ่อเส้นนี้ สามฤดูกาลเนาะเอิ้นว่าสามฤดูกาลเนาะกองเนาะ เส้นนี้ แล้วก็อีกเส้นเส้นนั้นก็ก็สามฤดูกาลคือกัน
ก็เดียวไปแล้วไปฮอดที่ใดแล้วคือมีผ้าใบไปให้คนนั้นคนหน้าวะ
ก็ถือว่า
ขึ้นอยู่
พอพอได้เนาะพอใส่ได้ ใครแม่นให้มันคุ้มอีหลีมันต้องเส้นหนึ่งก็ต้องจักห้าปีใครอยู่
สูงก็ยังบ่ฮอดเอาห้าปีเลย
ยอดไว้เธอผมกว่ามัน
เอาสเตอร์
อ้าบัวเนี่ยหัวบ่ได้คนสัตว์ตักน้ำขึ้นมาอย่างดีดี
ฮะ
ป้าน้ำขึ้นน้ำแมบเลย
คือ คือบ่ตักน้ำสุกมา
โอ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนสเตอร์ไปน้ำนี่สเตอร์อยู่ที่ เอาในรถกันครับ นี่สเตอร์นี่เฮียยันมันแถมนี่นี่
เต้ยเต้ย
นี่ โปรโมชั่นนี่ แถมครับนี่ โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยว ใช้กล่องเพิ่นสี ใส่สเตอร์ก่อนครับ เอานี่
แถมอีกแล้ว
อันนี้ก็ อันนี้ใส่กรอก อ่ะไผสิเอานี่
เฮ้ยสเตอร์เก้าพัน ชื่อแม่สเตอร์เก้าพันเนี่ย
กะฟันเทื่อเดียวกะอันนี้แล้วไม่เก่าพุ่น เอาบ่นี่ หอยไปนี่เด้อ
ซื้อมาแล้วใส่อีก
แถมแถมมันแถม ครับทีมงานใช่หน่อยกะ หมุดอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ
เมฟแก่คือเก่าติ
เมบเมบเพื่อเอาครับ
มาครับมุด
ที่ได้เฮ็ดงานสบายอีกแล้วครับ
พลทหารหมบ
งานนอนเฮ็ด
เรื่องเขาแล้วบ่เนี่ย
อีกนะครับ
เนี่ย
ฮะ มีเขาอยู่ในอุ่นเขาเต็มอุ้ม
ดีบูม
โอ้โหสมพร ไอ้หมีจะได้ไหนไอ้ขันมา
เออมันขึ้นคือเอาละ
ขึ้นฝั่งพีมไปนักฝั่งพุ่นคือมันต้องฝั่งนี้เนาะนักฝั่ง
นั่งพุ่นเลยเหรอ แค่แค่เข้ากันยัง ขึ้นบ่ มีสี่เจ็ด
มันสินักเรียนกันแห้งไปได้เด้
บ่
โอ้ใช้ง่ายไปใช้อย่างใช้เนาะ
ทีมงานชายหน่อยก็เอา
เอาเลยครับบาทนี้ครับ อีกแล้ว
เอาตีนมันใส่ครับ
ทางทาง ทีมงานใช้หน่อยนะครับ
เอางัดงัดงัดวันนี้
ใครแต่มัน
เก็บตีนงาน อันนี้นะครับ
ใส่ง่ายแห้งครับ
ไอ้ชอดกระพื้นมันเลยนะนี่ไม้ไผ่อะ
อันนี้
ดันเข้าอีกมัน
เอาอันนั้นมาแล้วบ่
ยกขึ้นไผ่น้อย
อันย่นย่นแล้วบ่อันนี้
ไอ้ซองอันไหมพร้อม
ย่นแล้ว
เอาดับจกนี่ เอานี่
ป้าไปได้ของใหม่วะ
ว่านี่ โอ้ยเจ็บสีเนี่ยแม่เจ็บแม่ขอใส่น้อย
ได้เกือบไหม
อันนี้รถ
คุณว่าครับครับราคาดีครับของใหม่คุณว่าเอาคืนเลย
เอา
ราคาดีพอ
เข้าไปยกขึ้นสู่เจ้า
มีรอ ยกล้อแล้ว มัน
ไม้ห้องแล้วมันก็ไหลเข้าเรื่อย
มาแสลงมาหนึ่งมางัดเลย รอแซงมาได้
ดันไปเขาไปเขา
อ่า เอาให้มันเข้าล็อกกันก่อนเดี๋ยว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 
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพวกเขาครับ จะไปฆ่าตัว
ให้มันเข้าเข้าล็อกนะครับ
ครับเปลี่ยนแท็กไปสองครั้งครับวันนี้ครับพี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เริ่มทำงานต่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหาโมงแลงคือเก่านะครับ เริ่มงานนะครับ ก็หมด ค่าใช้จ่ายไป เอ่อสามหมื่นกว่าบาทนะครับสามหมื่นห้านะครับ แท็กสองข้าง แล้วก็ร่วมกับสเตอร์นะครับ แท็กนี่เป็นของ บ่แม่นของศูนย์ครับเป็นของนอกศูนย์นะครับ ก็ไปซื้อมาจากร้านเฮียยันนะครับ ราคาเส้นละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ครับซ่อมเสมอครับพี่น้องครับช่วงนี้ บ่มีมือใดที่บ่ได้ซ่อมนะครับ ซ่อม แปดชั่วโมงนะครับเฮ็ดงานแค่ แล้วก็เฮ็ดงาน แปดชั่วโมงนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้หลายนะครับแต่ละมื้อนะครับเพราะว่า เสียเวลากับการซ่อม ทุกมื้อนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ เอา ปัญหาของรถมาให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าครับ ปัญหามีแต่ปัญหาเสียเงินนะครับ เอาคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ